พญานาคตนหนึ่งนะครับได้ออกตามหาลูกสาวครับผมที่ถูกลักพาตัวมาโดยพญาครุฑนะครับซึ่งพญานาคเนี่ยก็ตามหาลูกสาวมาจนทั่วเลยครับจนมาพบลูกสาวของตนเนี่ยนอนอยู่ตรงบริเวณต้นน้ำนะครับที่ปัจจุบันนี้เรียกว่าขุนน้ำนางนอนนั่นแหละครับซึ่งพญานาคเนี่ยก็พยายามขอลูกสาวคืนจากพญาครุฑนะครับแต่พญาครุฑไม่ให้ฟรีๆครับผมพญาครุฑได้ขอแลกลูกสาวพญานาคเนี่ย
กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหลอนดูดินะครับรายการประจำสัปดาห์ทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะครับซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยก็เดินทางมาถึง EP ที่ 13 กันแล้วนะครับผมและในระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี้นะครับก็เป็นช่วงของการครบรอบเหตุการณ์การหายตัวไปของ 13 หมูป่านะครับผมที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นั่นก็คือเรื่องราวของตำนานเกี่ยวกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั่นเองครับซึ่งผมต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆครับเอาละก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดีนะครับทุกคนกดติดตามได้เลยครับผมเอาละมาสำหรับอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับเป็นอุทยานในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยนางนอนครับซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบ้านโป่งผานะครับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประเทศไทยนี่เองครับโดยมีเนื้อที่ประมาณ 5,000 ไร่นะทุกคนโดยจัดตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2529 โดยกรมป่าไม้นั่นเองครับซึ่งบริเวณแห่งนี้เนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาขนาดใหญ่หลายลูกเรียงต่อกันครับผมซึ่งมีความสูงเฉลี่ยนะครับ779 เมตรครับผมซึ่งก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับและแนวเขาเนี่ยลาดชันไปในทางทิศตะวันออกนั่นเองทุกคนโดยภายในอุทยานแห่งนี้นะครับจะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งครับที่มีความยาวเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือถ้ำหลวงนั่นเองครับผมและแน่นอนครับความแปลกประหลาดความลึกลับของอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี้นะครับมันไม่ได้มีเท่านี้ครับผมบริเวณแห่งนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวหรือว่าตำนานความเชื่อลึกลับต่างๆอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับซึ่งบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องราวระหว่างพญานาคและพญาครุฑด้วยนะครับซึ่งผมจะเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้แหละครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันก่อนดีกว่าครับอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะครับมีอาณาเขตติดต่อกับดอยจ้องและห้วยน้ำจองครับทางทิศเหนือจะติดกับดอยผู้เฒ่าและห้วยน้ำค้างครับผมส่วนในทางทิศใต้เนี่ยจะติดกับภูเขาลูกใหญ่ครับซึ่งทอดมาจากประเทศพม่านะครับและในทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกนะครับจะเป็นพื้นที่ราบครับซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับและเป็นบริเวณที่ตั้งถิ่นฐานของชาวบ้านนั่นเองทุกคนส่วนบริเวณที่มีความโด่งดังมากที่สุดภายในอุทยานแห่งนี้นะครับนั่นก็คือถ้ำหลวงนั่นเองครับผมซึ่งต้องบอกว่าโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยนะครับโดยถ้ำหลวงกับขุนน้ำนางนอนที่เราได้ยินกันเนี่ยครับผมมันไม่ใช่พื้นที่ในจุดเดียวกันนะครับซึ่งถ้ำหลวงกับขุนน้ำนางนอนเนี่ยจะอยู่ห่างกันประมาณ 2.5 กิโลเมตรครับทุกคน โดยในส่วนของขุนน้ำนางนอนเนี่ยจะตั้งอยู่ที่บ้านจองตำบลโป่งผาครับซึ่งก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่มีความงดงามมากๆครับทุกคน โดยจะมีลำธารนะครับไหลออกมาจากรอยแยกของหินใต้ภูเขาหินปูนนั่นเองครับซึ่งก็ได้มีการทำฝายกั้นเอาไว้นะครับจนกลายเป็นแอ่งน้ำขนาด 3 ไร่ด้วยกันครับถือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและสามารถศึกษาธรรมชาติได้อย่างดีนะครับผมหรือว่าจะมาดูนกก็ได้นะครับตรงบริเวณนี้นะส่วนถ้ำหลวงเนี่ยนะครับจะตั้งอยู่ที่บ้านน้ำจำครับตำบลโป่งผาเช่นกันครับทุกคนโดยมีลักษณะเป็นถ้ำหินปูนกึ่งแห้งขนาดใหญ่ครับซึ่งมีความยาวถ้ำนะครับรวมทั้งสิ้น 1316 เมตรครับหรือว่าราวๆ10 กิโลเมตรนั่นเองครับผมซึ่งระยะทางที่จดบันทึกไว้นี้นะครับถูกสำรวจโดย SMCC BEC และ Vernon Unward ครับซึ่งเป็นนักดำน้ำสำรวจถ้ำชาวอังกฤษนะครับและคนนี้เองครับที่เป็นหนึ่งในทีมปฏิบัติการช่วยเหลือ 13 หมูป่านั่นเองครับทุกคนโดยได้มีการสำรวจและวัดระยะทางนะครับไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 จนถึงปีพ.ศ. 2559 ครับซึ่งก็ถือว่าถ้ำแห่งนี้นะครับมีความยาวเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทยครับทุกคน โดยที่อันดับ1เนี่ยจะตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับเป็นถ้ำที่มีชื่อว่าถ้ำพระวังแดงครับโดยถ้ำพระวังแดงนะครับจะมีระยะทางยาวถึง 13,761 เมตรหรือราวๆ 13.76 กิโลเมตรนั่นเองครับผมโหถือว่ายาวมากนะโดยลักษณะเด่นของถ้ำหลวงเนี่ยนะครับทุกคนจะมีปากถ้ำเป็นโถงที่กว้างและก็สูงมากๆครับภายในถ้ำเนี่ยจะสามารถพบเกล็ดหินสะท้อนแสงหินงอกหินย้อยธารน้ำถ้ำลอดและก็ถ้ำแขนงเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากครับผมและแนวโถงถ้ำเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวนะครับซึ่งบางช่วงก็สามารถเดินเข้าไปง่ายๆครับแต่บางช่วงเนี่ยก็จะมีเพดานต่ำเป็นทางที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากในการเข้าไปถึงนะครับทุกคนนอกจากนั้นนะครับบริเวณภายในถ้ำเนี่ยยังมีหลักฐานที่แสดงถึงวิวัฒนาการของถ้ำจำนวนมากนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นถ้ำที่มีความเหมาะสมในเชิงของการศึกษาวิจัยเอามากๆเลยครับแต่กลับไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่นะครับทุกคนจนกระทั่งเหตุการณ์การหายตัวไปของทีมหมูป่าอะคาเดมี่ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2561 ที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นเองครับผมจะขอย้อนให้ทุกคนฟังเล็กน้อยเนาะก็คือมีผู้ช่วยผู้ฝึกสอนและนักฟุตบอลเยาวชนทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ครับโดยผู้ที่สูญหายเนี่ยมีอายุระหว่าง 11-16 ปีเนี่ยจำนวน 12 คนครับแล้วก็ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับอายุ 26 ปีครับ1คนนะครับทุกคนก็คือรวมแล้วก็ 13 คนนั่นเองครับได้หายตัวไปในถ้ำหลวงครับผมจนนำมาสู่การปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัย 13 หมูป่าอะคาเดมี่นั่นเองครับผมซึ่งเป็นการร่วมมือกันจากหลายฝ่ายมากๆครับผมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกเลยนะครับโดยเหตุการณ์เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนใช่ไหมครับทุกคนจนเวลาประมาณ 21:43 น.ของวันที่ 2 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2561 นะครับทุกคนทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ได้แถลงการอย่างเป็นทางการครับว่าพบผู้ประสบเหตุทั้ง 13 รายนะครับผมและทั้ง 13 รายเนี่ยก็ปลอดภัยดีครับซึ่งก็รวมเวลาภารกิจในการค้นหานะครับเป็นเวลา 9 วัน 5 ชั่วโมงและ 41 นาทีด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหคนหายไปตั้ง 9 วันนะครับหลายๆคนก็คิดว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างนี้นะแต่ก็รอดมาได้นี่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์มากๆครับจนในที่สุดนะครับทั้ง 13 คนก็ปลอดภัยดีครับผมแต่ทว่านะครับทุกคนเราได้สูญเสียอดีตหน่วยซิลที่รับภารกิจในการลำเลียงขวดอากาศนะครับจากโถง 3 ภายในถ้ำหลวงนะครับไปยังจุดต่างๆบริเวณ3แยกนะครับเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมนั่นเองครับทุกคนซึ่งผมก็ต้องขออนุญาตเอ่ยนามเพื่อเป็นการรำลึกถึงแล้วก็เชิดชูถึงความเสียสละของท่านให้ทุกคนได้รับรู้กันสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้นั้นก็คือนาวาตรีสมานกุนันนั่นเองครับหรือที่เป็นที่รู้จักกันในนามของจ่าแซมนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ในช่วงที่ทุกคนกำลังดูคลิปอยู่นี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ครบรอบ2ปีพอดีนั่นเองครับผม เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อของดอยนางนอนกันบ้างแล้วกันนะซึ่งผมต้องบอกว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของดอยนางนอนเนี่ยมันมีอยู่หลายเรื่องมากเลยนะครับแต่ว่าผมจะนำเอามานำเสนอเนี่ยแค่3เรื่องที่ถูกนิยมนำมาเล่ากันมากที่สุดเท่านั้นนะครับเอาละครับสำหรับตำนานเรื่องที่1นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานมามากที่สุดนะครับมีเรื่องเล่าอยู่ว่านะครับเจ้าหญิงแห่งเมืองเชียงรุ้งแคว้น12ปันนานะครับเป็นเจ้าหญิงที่มีสิริโฉมงดงามมากครับทุกคนเพราะว่ามีเชื้อสายของชาวไทยลื้อจึงมีผิวพรรณที่ขาวสวยสวดทรงสมส่วนนะครับจนเลื่องลือไปทั่วสารทิศเลยครับและเป็นที่หมายปองของเจ้าชายจากเมืองอื่นๆมากมายนะครับแต่ถ้าว่าครับทุกคนเจ้าหญิงเนี่ยกลับมีความรักกับชายเลี้ยงม้าในวังครับผมทั้งสองเนี่ยแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะครับจนกระทั่งองค์หญิงได้ตั้งครรภ์ครับทุกคนทำให้ทั้งสองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหนีออกจากวังนั่นเองครับทั้งสองจึงได้เดินทางออกจากวังไปจนถึงที่ราบใกล้แม่น้ำโขงครับขณะนั้นเนี่ยเจ้าหญิงก็ทรงตั้งครรภ์ได้หลายเดือนแล้วนะครับจึงเดินต่อไปไม่ไหวนั่นเองทุกคนทั้งสองคนเนี่ยก็เลยได้หยุดพักอยู่ตรงบริเวณนั้นแหละครับซึ่งองค์หญิงเนี่ยก็เป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับความลำบากแบบนี้มาก่อนนะครับจึงได้แต่บ่นกับชายเลี้ยงม้าว่ารู้สึกหิวแล้วก็เหนื่อยมากนั่นเองครับผมชายเลี้ยงม้าที่เป็นคนรักเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจครับจึงได้ออกเดินทางไปหาอาหารเพื่อที่จะให้องค์หญิงได้รับประทานนั่นเองครับและให้องค์หญิงเนี่ยรออยู่ตรงนี้นะครับแต่กลายเป็นว่าชายเลี้ยงม้าเนี่ยครับก็ได้หายไปนานมากครับและไม่กลับมาหาองค์หญิงสักทีนะองค์หญิงก็เลยได้ออกตามหาชายคนรักของเธอครับจนกระทั่งทราบข่าวว่าชายคนรักของเธอเนี่ยถูกสังหารโดยทหารของพระราชบิดานั่นเองครับเมื่อองค์หญิงทราบข่าวเช่นนี้แล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงเศร้าพระทัยเป็นอย่างมากครับองค์หญิงจึงได้คิดที่จะปลิดชีพตนเองครับเธอจึงได้ใช้ปิ่นปักผมนะครับทุกคนแทงเข้าไปที่เศียรของตนเองครับจนเลือดไหลออกมาเป็นสายเลยนะครับซึ่งก่อนที่องค์หญิงจะสิ้นใจเนี่ยก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานครับว่าขอให้ร่างกายของเธอเนี่ยกลายเป็นขุนเขาขนาดใหญ่ครับและขอให้เลือดที่ไหลนองออกมาเป็นสายเนี่ย กลายเป็นแม่น้ำหลั่งไหลอยู่บริเวณนี้นั่นเองครับซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นต้นแม่น้ำของแม่น้ำแม่สายนั่นเองครับผม ส่วนร่างกายของเธอนั้นนะครับที่นอนเหยียดยาวอยู่ทางทิศใต้จรดทิศเหนือนั้นก็กลายมาเป็นดอยนางนอนอย่างที่เราเห็นจนทุกวันนี้นั่นแหละครับ ส่วนท้องขององค์หญิงนะครับที่นูนออกมาเนื่องจากตั้งครรภ์เนี่ยนะครับก็มีความเชื่อว่าเป็นดอยตุงในปัจจุบันนั่นเองครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตำนานเรื่องแรกเนาะคือผมต้องบอกงี้ครับว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ของดอยนางนอนเนี่ยจะลงเอยด้วยความโศกเศร้าทั้งนั้นเลยนะครับผม เอาละสำหรับตำนานเรื่องที่2นะครับตำนานเรื่องที่2เนี่ยนะครับทุกคนมีเรื่องเล่าอยู่ว่านะครับเจ้าหญิงเมืองพุกามนะครับได้กรีธาทัพออกมาตามหาชายที่เธอรักครับผมนางเนี่ยได้ออกรบแล้วก็ขยายอาณาเขตมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงเวียงสีทวงครับเธอจึงได้พบกับชายคนที่เธอตามหานะครับแต่ก็พบกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าเจ้าชายเนี่ยก็ได้หนีหายไปกับสาวชาวเวียงนี้อีกครั้งครับผมซึ่งนางเนี่ยก็รู้สึกเศร้าสลดจนตรอมใจตายเลยครับโดยก่อนที่เธอจะตายนะครับเธอได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้นะครับว่าขอให้ร่างของเธอเนี่ยกลายเป็นเทือกเขาครับที่ชาวบ้านพากันเรียกว่าดอยนางนอนนั่นแหละครับผมส่วนน้ำตาที่ไหลรินเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นขุนน้ำนางนอนครับผมและไพร่พลของเธอจำนวนมากนะครับก็จะกลายมาเป็นชนเผ่าหลากหลายชาติพันธุ์บนภูเขาแห่งนี้นั่นเองครับผม ตำนานนี้ก็เป็นตำนานเรื่องที่2นะครับก็ถือว่าลงเอยแบบโศกเศร้าเหมือนกันนะเอาละมาถึงตำนานที่3นะครับเป็นตำนานสุดท้ายนะทุกคนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคและพญาครุฑครับผมโดยตามตำนานเนี่ยได้เล่าว่านะครับพญานาคตนหนึ่งนะครับได้ออกตามหาลูกสาวครับผมที่ถูกลักพาตัวมาโดยพญาครุฑนะครับซึ่งพญานาคเนี่ยก็ตามหาลูกสาวมาจนทั่วเลยครับจนมาพบลูกสาวของตนเนี่ยนอนอยู่ตรงบริเวณต้นน้ำนะครับที่ปัจจุบันนี้เรียกว่าขุนน้ำนางนอนนั่นแหละครับซึ่งพญานาคเนี่ยก็พยายามขอลูกสาวคืนจากพญาครุฑนะครับแต่พญาครุฑไม่ให้ฟรีๆครับผมพญาครุฑได้ขอแลกลูกสาวพญานาคเนี่ยกับทองคำจำนวนมากครับผมโดยพญานาคตนนี้เนี่ยนะครับก็ยินยอมครับผมก็ได้ไปขนทองเนี่ยจากเมืองบาดาลนะครับขึ้นมาให้พญาครุฑเพื่อแลกกับลูกสาวนั่นเองครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทุกคนจุดที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นจุดที่พญานาคเนี่ยลำเลียงทองคำจากเมืองบาดาลขึ้นมาบนโลกมนุษย์นะครับจะอยู่ที่หนองตานาคครับผมส่วนบริเวณที่พญานาคส่งมอบทองคำให้กับพญาครุฑเนี่ยชาวบ้านเชื่อว่าจะอยู่ตรงที่หนองละกานั่นเองครับ ส่วนทองคำทั้งหมดนะครับชาวบ้านก็เล่าขานกันมาว่าทองคำเนี่ยถูกนำไปเก็บไว้ที่ถ้ำทรายทองนั่นเองครับและพญานาคตนนี้นะครับก็ยังสร้างเจดีย์เป็นอนุสรณ์ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าพระธาตุจอมนาคมาจนถึงปัจจุบันนี้เองครับผมนี่ก็เป็นตำนานเรื่องที่3นะครับ เพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้างครับกับตำนานของ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่ผมนำเสนอให้ฟังในวันนี้นะครับใครคิดว่าตำนานไหนมีเค้าโครงความจริงมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับหรือว่ามีตำนานอื่นๆอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผมเรื่องราวของใครน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมปักหมุดให้เลยนะครับเอาละครับสำหรับรายการหลอนดูดิในสัปดาห์นี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกคนจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินในการรับชมรายการนี้นะครับหากข้อมูลใดผิดพลาดตรงไหนเนี่ยหรือตกหล่นตรงไหนไปนะครับผมต้องกราบขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะครับยังไงถ้ารักกันชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดูดิด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องราวของอะไรก็ติดตามชมกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ทุกคนถึงช่วงบ่นท้ายคลิปแล้วนะครับตอนนี้ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมียอดติดตามอยู่ที่ 97,769 คนนะครับก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่ปล่อยคลิปนี้ไปเนี่ยจะถึงแสนซับหรือยังนะตอนนี้นี่เหนื่อยมากๆครับเพราะว่างานประจำนี่งานเยอะมากๆแต่ยังไงผมก็สู้เต็มที่ครับผม ยังไงทุกคนก็จะต้องมีรายการหลอนดูดิแล้วก็อีกรายการสักรายการหนึ่งอ่ะไว้ชมฮะประมาณสัปดาห์ละ2คลิปแน่นอนครับยังไงผมจะต้องทำให้ได้นะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมหากผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมพร้อมที่จะปรับปรุงเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับผม เอาละยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องดูดิมาโดยตลอดนะครับผมไปแล้วครับบ่นแค่นี้แล้วทุกคนไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ